1 2 3ดีนะ ตอนนี้เรากำลังไปขึ้นรถเธอแล้ว
เย้
ฉันถือกล้องได้แค่นี้ อันนี้คือน้องหมาของแก้มชื่อกวยจีน
จะบอกว่ากล้วยเจ๋ง
น้องชื่อกวยจีน แต่ว่า
ชื่อหมาเหี่ยว
หมาตายเรียกหมาเหี่ยว อุ้ย เรากำลังจะขึ้นไปแล้วเราถือของอยู่เยอะมาก ไม่เห็นอะนั่นแหละ คือเราถือกล้องได้แค่นี้จริงๆนี่คือสุดแขนของเราแล้วนะคะ
ใช่เพราะว่ากอดกล้วยจีน
ใช่ก็เลย หรือว่า ถ้าฉันถือไว้ที่แบบนี้โอ้ฉันก็จะถือกล้องได้กว้างขึ้นเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันเลยค่ะ
Let's go
Let's go ถือกล้องสั่นสุดๆไม่เป็นมืออาชีพจบละ
เพราะว่ามือถือ
ก็ถือของเยอะมาก ถึงแล้ว
เย
เย้
้
ดูนะคะคนนี้นะคะ แกล้งเราบ่อยมากเขาจิ้มเอวฉันด้วยเพราะว่าฉันจะกระจิกแล้วเขาก็ไปดึงผมฉันแบบนี้ตอนฉันนอนแบบนี้ ใช่ ใช่แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นเว็บไซต์แล้ว
โอ้ยเจ็บมาก
ฉันเอาเครื่องสำอางมาด้วยนะ
จริงเหรอโอ้
เฮ้ย ฉันเอาเครื่องสำอางมาเพราะว่าเผื่อวันที่สองเพื่อนแบบแต่งหน้าสวยกันแล้วฉันไม่สวยอยู่คนเดียว
อ๋อจ้าแกเอามาคาร่าอันดำๆมาปะ เย้
ใช่เป็นมาคาร่าฉันที่แบบว่าชอบใช้ที่สุดในโลก
เย้
แต่ตอนนี้คือเราพูดมาครึ่งชั่วโมงแล้วแต่คือ
เย้
ยังไม่เสร็จสักทีเฮ้ยน่ารัก
เย้ ไปพันคอเพื่อนนะวินวา
อ๋อเดี๋ยวหนูมา
เขาบอกให้มัดผมก่อนลงรถ
โอเคโอเคเดี๋ยวหนูมาเดี๋ยวหนูมาพี่เมย์ดู โอเคเดี๋ยวหนูมาไล่หนูขอหยิบอันนี้ก่อนเอ้ยเราถึงแล้วค่ะเราจะเดินเข้าไปข้างในนะคะ เขาลากกระเป๋าให้เราอยู่เพราะว่าเราต้องถือกล้องน่ารักที่สุดในโลกเอาจริงๆฉันแค่งอนเขาอยู่แต่ว่าตอนนี้หายแล้ว เราจะให้ในกล้องเห็นพี่เนยเพราะว่าพี่เนยสวยมากทุกคน
เรื่องของช่องคนดังด้วยค่ะ
คน follow ทั้งหมดประมาณ
ตอนมันแสนคน
2 คน
2 ล้านคนค่ะเราก็ได้ออกนะ
ใช่
ผู้ติดตามใส่จะ2คนสรุปตัดออก
อ๋อคือไม่ได้ใช่
ไม่ผู้ติดตามมี4คนมี1 2 3 4
ใช่ฟอลกันอยู่แค่นี้เพราะว่าเป็นเพื่อนกันอยู่แค่นี้ฟอลกันอยู่แค่นี้
เขาเห็นเพื่อนแล้ว
ใช่
คนอื่นเป็นไรอ่ะ
คือทำไมเราเดินกันอยู่แค่นี้อะเพื่อนเราอะ
มันไปกันแล้ว
ปกติเราเพื่อนเยอะมากนะ
ไปกันแล้ว
อันนี้เราจะไปไหนกันคะมาตา
ทั้งกลุ่มมีอยู่10 คนก็เลยพอกันแค่10 คน ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นหอประชุมนะคะ ไม่รู้ว่าไปทำไมเหมือนกันแทนที่จะให้ไปเก็บของก่อนงงเหมือนกัน
ใช่ไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ต้องเดินไปหยิบของแล้วค่อยขึ้นไปอีก
ใช่ เพราะว่าที่ตอนนั้นที่เข้าค่ายธรรมะก็คือเขาตรวจตั้งแต่ที่โรงเรียนแต่ว่า ตอนนี้เขายังไม่ได้ตรวจก็เลยเอากระเป๋าเราไปแล้ว
ใช่
แล้วเราก็จะไม่มีเสื้อผ้าใส่
อ๋อจริง เขาเปิดกระเป๋าฉันมาก็ไม่มีอะไรเลยนะมีแต่เสื้อผ้าก็
ไม่มี
มีเครื่องสำอางที่ฉันบอกว่า
ตรงนี้น่าจะเป็น
ตรงนี้น่าจะเป็นที่กินข้าว แต่ว่าเพื่อนบอกว่าน่าจะได้กินเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู
ถ้ามีมารยาทก็ต้องกินข้าวให้หมด
อ๋อโอเค มันก็นั่นแหละตักเท่าไหร่ก็ต้องกินทั้งหมด
ไม่ไม่ครูเขาบอกว่าอะไรนะ อะไรนะต้องมีมารยาทเพราะเรามาจากกรุงเทพ
เขาบอกว่าต้องมีมารยาทเพราะเป็นคนกรุงเทพ
อะไรงงอ่ะ
คนต่างจังหวัดมีมารยาทไม่ได้หรอครูทำไมครูพูดแบบนี้อ่ะ
เราจะไม่พูดชื่อนะคะ ว่าคนไหน
ใช่ แต่ว่าครูที่แบบ สอนมอต้นอะ
โอ้
<laughs> ไม่รู้ชื่อ เราไม่รู้ชื่อเขา เฮ้ยฝั่งนู้นเขาก็มีบล็อกเกอร์เหรอ เฮ้ยฝั่งนั้นก็มีบล็อกเกอร์แข่งเหรอ
ไปทางไทยไปทางไทยไปทางไทย
เป็นบล็อกเกอร์แข่งเหรอ พี่น้อง
ไม่ใช่เธอ
ขอโทษ กันนี้สอ เอ้ย
กัดกัด
ให้อากาศให้อากาศมาตาโชว์ไปเร็ว
โอ้ย สีเหลือง
อ้าย
สีเหลือง
สีเหลืองอ๋อย เดี๋ยวเราไปตามหากันว่า
น้อง น้องน่ะคนนั้นคนนั้น
นี่น้องๆได้สีเหลืองเหมือนกัน น้องได้สีเหลืองเหมือนกัน เฮ้ยได้อยู่ด้วยกันเหรอ
มีกับน้องเต้ย
เรากำลังจะได้ไปกินข้าวแล้ว
เรามาไปกันเลย
แต่ยังไม่ถึงคิว
เด็กๆหมูเตี๋ยเราจะต้องเดินไปตรงประชาสัมพันธ์นะ
น่าเครียดมาก
เดินตรงไป
เราไปกินข้าวกันค่ะ ตอนนี้เขาให้ไปทีละกลุ่ม เราอยู่กลุ่มที่5
หมูเตี๋ยต้องบินสิ
ตอนนี้นะคะพวกเราก็กินข้าวเสร็จแล้ว
เรากินอยู่
แล้วเราจะไปดูตรงโซนของหวาน คือมีแต่ห้องเรา มีแต่ม.4 หาอะไรกินคะ
สวัสดีค่ะนี่นะคะเราก็กิน
กูบอกคะแนนไปยังอ่ะ แล้วมีแต่ห้องเรา มีแต่ม.4 ก็คืองง
เรากำลังจะเข้าไปในหอประชุมที่เดิมนะคะ เราจะไปเข้าฐานการแต่ละฐาน เมื่อกี้เขาจัดฐานอยู่แล้วก็ไปกวนเขา เรา ไป ใช่เมื่อกี้ถึงเราซื้อเมลอนจังขึ้นรูป ขึ้นรูป เราไปดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างแต่คือเขาพูดอะไรมา เราแปลไม่ออกเลย จริงคือไม่จอยเพราะว่าแปลไม่ออก เราซื้อเพียวเรียงมา เพียวเรียงหันเพียวเรียง โอ้ยเอาการ์ดวาดภูเขาตาม
น้ำทะเลพอ
อ๋อโอเค
หันหน้าลูกหันหน้าทางนี้ดิ
ท่าไหนอะมาตา
เออใช่
อันนี้คือของว่างตอนกี่โมง ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
เดียวกันไหมไม่อันนี้สีม่วง
อ่ะ อันนี้คือกี่โมง อันนี้คือเรากินของว่างกันตอนกี่โมง โอเคไม่มีใครตอบฉันเลยแม้แต่คนเดียว ตอนนี้นะคะเราก็พักกันเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำฐานกันต่อเราจะต้องทำฐานของใครคะ
เราซื้อท็อป
ใช่ คือเขาจะให้เราระบายสีนั่นแหละ แค่นั้นเลย แต่คือตอนนี้ไม่เลยเวลาแล้ว แต่เราซื้อท็อปอยู่ข้างล่าง <laughs> เขาอยู่ข้างล่างอยู่ เดี๋ยวเขาก็เดินขึ้นมาเดี๋ยวเราไประบายสีกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาอวด น้องเตย
ไหน
เราจะมาทำเกี๊ยวกัน
ทำไม่เป็น กูกิน
ทุกคนรูปหัวใจ
เห็นแล้วหนึ่งอัน ตัวมือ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 
เก่งมาก
พอไม่ทัน
เสร็จแล้ว เอาแก้วไปต้ม แก้วของหนูต้มโดยคุณเจน
มาวินวาใส่ลงไปวินวา และวินวาก็จะไม่ได้กินของตัวเอง
คุณเจนจำของหนูให้ได้นะ
ครูจำไม่ได้
ใส่ลงไปแล้ว ยางตาใช่ของหนูไหมไม่ใช่ของใครก็ไม่รู้ โอ้ยหนูไม่สามารถกินหมดนี้ได้คนเดียว
วินวาต้องแบ่ง
ด้วย อยากกิน
อันนี้รสชาติเป็นยังไงอ่ะ
เค็ม
อ๋อ
วินวาอย่าใส่เยอะ
ไม่หนูใส่ได้อุ้ยมาตา แกมปี
อยากกินด้วยอะวินวา
เอาวางที่เดิมโต๊ะตัวเองอยู่ตรงไหน
หนูอยากกินเนาะ
อยากกินชิ้นนี้
ฉันอยากกินชิ้นนี้จบ
แล้วกูจะกินชิ้นนู้น นี่อะไรวะ
อุ้ยอุ้ยอย่าแย่งกันสิทุกคน เราจะชิม
อร่อยไหม
มึงถอดไม่มีกัน เหมือนจิโกะบ้านหน้าปากซอย หันให้กล้องดูสิ
หนูอยากกินชาเขียวเผื่อจะได้เป็นสะใภ้บ้านแม่
ไม่ไปไม่เป็นไม่เป็น
ไม่เป็นเพราะอะไรรู้
ไม่เป็น มึงมันขมมา มึงให้พี่ปากิน
ฉันกินได้ฉันกินช้าตั้งแต่เกิดเหรอ
ไม่ไม่ไม่เอาแค่นี้พอ
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ขอ react
โคตรร้อน ก็ชาฉันกินแบบนี้มาตั้งแต่เกิดมันก็ชา
เอามึงกินชาด้วยเหรอ
ขอโทษนะก็เป็นคนจีนเนาะ
ก็นึกว่าจะแบบขมๆเนาะ
โอ้ยเยอะจะตายเลย
อะไรอ่ะวินวา
ค่ายพาตั้งแต่4 โมงถึง6 โมง
ทำไมคัดตอนนี้นะคะเราไปเล่นฐานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราตอนนี้เราได้พักเขาให้พัก4 โมงถึง
6 โมงเย็นแต่ว่าเขายังไม่ปล่อยเรา
ใช่เขาไม่ปล่อยแล้วเราก็ยังไม่ได้ไปเก็บของ
ยังไม่ไปดูห้องเลย
ฝรั่งใน airport
ดอกแล้วดิ
ตอนนี้ ทุกคนพักผ่อนตามอัธยาศัยของจริงโอ๊ยไม่เห็น
พูดว่าอัจฉยาใส่
อัจฉยาศัย
จะบอกว่า
ตอนนี้เราก็ชิลกันสุดๆไปเลยแต่ว่า
ชิวยัง
ก็ไม่ค่อยคือยังไม่ได้เก็บกระเป๋าอ่ะ อ๋อ คือเรายังไม่ได้เก็บกระเป๋าแล้วเราอยากเก็บกระเป๋ามากตอนนี้เราอยากเข้าห้องพักแล้วเราอยากรู้ว่าเออจริงอยากรู้ว่าห้องเป็นยังไงอ่ะ
อยากรู้ว่าห้องเป็นยังไงอ่ะ ในเมื่อเราซื้อบอกว่ามัน5 ดาวอ่ะ แล้วกูเข้าไปเป็นไก่ย่างเลยปะเข้าไปเป็นไก่ย่างเลยอ่ะ
ห้าดาว เข้าไปแปลว่าร้อนมากไม่มีแอร์
กลัวร้อนไง
เป็นห้าดาว
เขาน่าจะมีแอร์ให้ถูกปะ
ใช่ก็ควรเป็นแบบนั้นนะคะเพราะว่าวันนี้เรามาที่วังรีรีสอร์ท
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีแอร์
ก็สู้ๆ
อ๋อเป็นการปลอบประโลมหัวใจ
ใช่เอ้ยเอาจริงเรายังไม่ได้แบบบอก detail เลยว่าวันนี้นะคะเรามาค่าย จีนอังกฤษที่นครนายก ที่วังรีรีสอร์ท ไปเดี๋ยวเราไปนั่งเข้ากลุ่มกันเผื่อเขาจะปล่อยเร็วขึ้น ไว้ไปเจอกันที่ห้องนอนค่ะ จ้าจ้า อันนี้นะคะเรา จะพาไปดูวิวนอกห้อง อันนี้คือห้องของเราเมื่อกี้ อันนี้คือวิว รอบนอก ก็ เห็นแต่สายไฟอุ้ยมีของเล่นเด็กตรงนู้นด้วยอะ แล้วก็น้ำจ้าดา แล้วก็ห้องเราตรงนี้อะห้องนี้กับห้องนี้มันทะลุกันได้เว้ยเดี๋ยวฉันจะพาไปดู คือน่านั่งมาตา
ไอหมิวอย่าขี้โกง
ยังไม่ได้เริ่มเลย
มึงเริ่มเมื่อกี้มึงเริ่มก่อนมึงเลยชนะจบ หนึ่ง สอง ยังไม่นับเลยหนึ่งสองสาม อย่าแบบนี้ โอ้ย
เฮ้ยหมิวชนะแล้วมาตา เก่งมาก
ไม่เล่นแล้ว
เอาจริงคือตอนเราเดินขึ้นมาใช่ป่ะคือเราต้องแบกกระเป๋าขึ้นมาโคตรหนักอะ แล้วฉันอยู่ชั้น3ไกลสุดๆไปเลย ห้องใคร
ห้องฟุก
อ๋อ เฮ้ยเราไปแอบส่องห้องปุ๊ก ตาเอ๋
เฮ้ยแต่งตัวอยู่
ตกใจ ไม่เห็นอะไร
เฮ้ย
ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น อยู่หน้าปุ๊กอะ
ใครแต่งตัวไอวีแต่งตัวอยู่
ไม่รู้
นี่เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้ว
อันนี้เสร็จยัง
อยากได้
แทนกล้องได้ยัง
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
เพื่อนอยากได้
เพื่อนมึงมีลำโพงแล้วมึงก็เปิดเพลงโปรดอะเพื่อน
เข้ามาดิ
ทำไมห้องนี้เขาสะอาดจัง
เข้าอะไรเขาไม่ให้เข้า
ห้องเราคือแบบก็รกๆ
มีทีวีกันไหม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ลำโพงกูอ่ะ
เออนั่นแหละแล้วมาทำไมอ่ะ
แบงค์ไม่มอง
ลำโพงกูล่ะเอ้ยมีทีวีกันไหม
เฮ้ย
ใช่ชีวิตเรา
อยู่ดีๆก็ชม
ประตูดีสุดทุกอัน
อยู่ดีๆก็ชมงงมาก
ตอนนี้นะก็
เฮ้ย มันดาวครู
กำลังลงไปกินข้าวนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ6 โมงแล้วค่ะนั้น6 โมง ตอนแรกว่าจะแบบ
ดู
ลงมาก่อน6 โมง
ให้ดูครูเหมือนมากินงานแต่ง <laughs> คือเหมือนแบบว่า งานแต่งเพื่อนเจ้าสาวทุกคนใส่ชุดแดง
ใช่ ใช่แล้วแบบเหมือนคุมธีมสีแดง
ใช่แล้วเราโต๊ะที่กินข้าวของครูเป็นโต๊ะจีนอะแบบโต๊ะกลมอย่างเงี้ย
โต๊ะจีนแล้วมีแบบผ้าคลุมตรงเก้าอี้ก็เลยเป็นงานแต่ง
เหมือนงานแต่งสุดๆอะ
ใช่แล้วตอนนี้
เฮ้ย ให้ดูบรรยากาศสวยมาก
แต่ว่าจะดีกว่านี้ถ้าเป็นทะเล
ใช่ คือตอนนี้มันมีแต่ภูเขา มีลิงด้วยทุกคน
ใช่แต่ว่าหายโอ้ยเรามาเขาตากเสื้อผ้ากันอย่างนั้นนะ
ไม่รู้อะดู
ตอนนี้นะคะโมโมมันเดินช้ามากปกติเป็นคนเดินเร็วแต่ว่ามันปวดหัว
ใช่แต่ว่ามาถ่ายคลิปอะไรอยู่ก็ไม่รู้ มันดูโคตร natural เลย
ตอนนี้ก็จะพาไป ลงกินข้าว
เรากินข้าว
ลงกินข้าวคืออะไร
เรากินข้าว
ที่ขอโรงอาหาร
หลังอาหาร เอาจริงทางเดินไปอะโรงอาหารคืออยู่แบบ ต้องตรงไปแล้วก็เลี้ยวอีก คือไกลมากเราบอกเลย
ตอนนี้ก็
ใกล้ถึงโรงอาหารแล้ว
อยู่กันเยอะมาก ก็คืออยู่ดีก็อยู่กันเยอะขนาดนี้
ใช่ตอนนี้อยู่เป็นครอบครัว
This is book and ลองพูดดิพูดดิ
เราต้องพูดเหมือนครูท็อปป่ะว่าแบบว่าห้ามพูดไทยห้ามพูดอังกฤษให้พูดแต่จีน
你好，大家好，我叫陈莫明志。
<laughs> เจอใช่ไหมมี เอาจริงวันนี้คือเรามาค่ายจีนใช่ไหมแล้วเขาพูดแต่จีนแล้วตอนแรกอะคือฟังอะไรไม่ออกเลยเขาพูดอะไรก็ไม่รู้แล้วก็แบบ
แล้วหน้าทุกคนอยู่อย่างเงี้ย
จริงก็ พูดอะไร
แต่ว่าเขาก็ยังแปลไทยให้เราก็ยังดี
ใช่ อุ้ยฉันถึงต้องหาแล้วตอนแรกที่เรากินข้าวตอนเที่ยงเราไม่ได้กินตรงนี้
อุ้ย เหมือนงานแต่งเลยอ่ะ
อุ้ยเหมือนงานแต่งจริงตอนแรกที่เรากินตอนเที่ยงเราไม่ได้กินตรงนี้นะคะเรากินอีกฝั่งนึงเรากินฝั่งนู้นแต่ว่ามันมีอีกโรงเรียนหนึ่งมาอยู่ เราก็เลยจะไม่ได้กิน ตอนนี้นะคะเราได้กินข้าวแล้ววันนี้ฉันกินตั้งสองจานฉันตักข้าวมาหน่อยนะเพราะฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยวด้วย ก๋วยเตี๋ยวที่พี่แบงค์สั่งให้เรา
ถ่ายปุ๊บถ่ายปุ๊บ เพื่อน
แล้วต้องแพ้
คือจะบอกเมื่อกี้ฟูบอกว่ามีขนมหวานถามฟูว่ามีขนมหวานอะไรบ้างฟูบอกว่ามี
ขนมเบื้อง
วุ้นขนมเบื้อง ที่จริงมันไม่ใช่ขนมเบื้องแต่มันคืออันนี้
เอาคุณก็สั่งมาเหรอ
มันคือวุ้นแต่ว่าฟูบอกขนมเบื้อง
ผม วุ้นมันเรียกไม่ถูกผมลืมครับผมลืม
วุ้นกับขนมเบื้องเหมือนกันไหม
คล้าย ไม่ว่า
แบบ
บุ๊กบอกว่าคล้ายไง
โอเคใครก็ได้
คล้ายก็คือคล้าย
ใช่
บนเหรอ แล้วต้องมาจับดิมันมีซ่อมไม่จับมันจับคุณ
เมื่อกี้ได้ทำไงนะ
เขามีอันนี้ให้จับนะ
แต่ว่า
จับ
งง
มันเทิงเหรอหรือว่ามันเทิงนี่มันแดกวุ้นไปมันคืนลงคอไม่เคี้ยวเลย
อะไรอ่ะตอนนี้เป็นอะไรกันอ่ะงง
ไม่ตอนนี้เสียงดังโต๊ะเดียว
ตกลงไปแล้ว
ใช่วินวา vlog แล้ว เราจะกลายเป็นคนดังไหมวินวา vlog เย้ไม่ต้อง vlog กันแล้ววินวา vlog
วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องหนึ่งเรื่อง
ไม่รู้
เรื่องอะไร
อยู่ไหนอะ
บนรถ
เอา
ไม่มีใครอยู่มา
ไปเอาไหมล่ะรถอยู่ตรงนู้นอ่ะหรือเปล่าวะ
ไม่แล้วว่ารถกลับ
ทุกคนเกิดเหตุการณ์บางอย่าง
ไปแขวนไว้ทางหลังนก
มาม่าหาย2กระปุกกับอีก1ซอง
2กระปุกพอมาม่าหาย2กระปุกอดกินมาม่าอดกินมาม่าอดกินมาม่า
อันนี้คือวินวาตัวจริงและนี่คือช่องของวินวา
คือวินวาตัวปลอมในนี่วินวาตัวปลอมเพราะว่าเครื่องสแกนคิดว่าหน้าเหมือนกัน
ใช่มาจากเรานะคะเวลาเราเข้าสแกนหน้าที่โรงเรียนอะคือเราเดินเข้าโรงเรียนไปขึ้นเครื่องมาตาว่ามาตาเดินเข้าโรงเรียนแล้ว
แล้วคือแบบเวลาออกจากโรงเรียนใช่ไหมมันก็จะขึ้น student care ของผู้ปกครองแล้วคืออะไรพ่อก็คิดว่าเราอะออกจากโรงเรียนแล้วทั้งที่วิวาเป็นคนออก
แล้วพ่อก็ถามว่าทำไมมาตากลับถึงบ้านช้าเพราะออกเรียนเร็วมากอ๋อคือฉันออกจาก
จริงฉันยังไม่ได้ออกจากโรงเรียนเลยแต่ว่านั่นแหละมันเป็นเวลาของวินวางงว่ะนี่ก็เลยเป็นฝาแฝดกันเลยเพราะว่าเครื่องสแกนจำหน้าผิด
ใช่แต่คือเราหน้าก็ไม่เหมือนกัน
สักนิดนึง
แค่นิดนึงก็ไม่มีแต่คือเครื่องสแกนแบบเก่งไม่พอต้องเปลี่ยนตักน้ำคนจีนแล้วตักน้ำเสียงยังไง
แช
ไม่ต้องแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่านกร้องยังไงถ้าคนไทยก็จะจิบจิบคนจีนนกร้องไง
จีจีจ้าจ้า
สี่พยางค์
ฟ้าร้องดังคืออะไร
องลงลง ฟ้าร้องวงลงลง
สี่พยางค์สี่พยางค์สี่พยางค์
สู้สู้ซ่าซ่าเอออันนี้อันสุดท้ายละสาดน้ำ
ตายตายฆ่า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 
สาดน้ำว่าจะเป็นเสียงยังไง
โอ้
สี่พยางค์ไม่เหมือนกัน
อะไรนะ
เสียงน้ำเสียงน้ำสาดเสียงน้ำสาดอะนะ
ใช่ สี่พยางค์ไม่เหมือนกันเลย
สู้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 
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ย
ใครรู้บ้าง search Google สิลูกเพื่อคะแนนเลยนะ
อะไรนะ ถูกต้องลูกเมื่อกี้บอกสาดน้ำลงมา มันเวลากระทบมันจะเริ่มต้นที่ C แล้วก็
อันนี้จริงปะเนี่ย
เพราะฉะนั้นคะแนนเป็นของเดี๋ยวโกะอีกแล้ว เอ้า มันไม่ได้ พูดเองว่ามันไม่ได้ พูดอย่างนั้นล่ะพอจะชัดแบบเหมือนแบบ
ฟัง
จะบอกให้ว่าการแปลเนี่ยเราบอกว่าคนไทย
สาดน้ำสาดน้ำเสียงอะไรซื่อค่ะอะไรไม่รู้ เฮ้ยยากไปอ่ะเอาการใครจะตอบถูกวะ
โอ้ปีถูกต้องไม่ต้องไปลองภาษาอังกฤษเลย
มันไม่
โอเค
ไม่ get อะ
น่ารักเชียว น่ารักเชียวเออ
อะไรอะเมื่อกี้เขาจะสาดน้ำสาดน้
อ่ะ
ช่วงอะไรไม่รู้อะ
ำอะไร
มัน
อีโบลาอะไรลาลาอะไรเนี่ย
เออใช่ใช่我很 smart you know I'm so smart.
Yes. 今天我在宿舍安静吗 คิดอะไรได้ก็พูดออกไป
ใช่คือเราอยู่ศูนย์ภาษาเราคิดอะไรได้เราต้องพูด
Take me to your heart.
อยากถือให้
โอเค อ่ะนอกจากวันนี้นะเด็กๆนอกจากวันนี้
มาตานี่เป็นตากล้องมือโปร
Yes.
เราจะมี
หน้าฉันบานมากเมื่อกี้
นะครับ
ตอนนี้เป็นเวลา ตอนนี้กี่โมงอ่ะ 3 ทุ่ม 10 นาที 3 ทุ่ม 10 นาทีเรากำลังจะไปกินข้าวมื้อค่ำที่เราคิดว่าเราอาจจะไม่กินเพราะว่าคือ เพิ่งกินข้าวไปตอน เพิ่งกินข้าวไปตอนกี่โมง ตอน
6 โมง
6 โมง 3 ทุ่มกินข้าวอีกแล้วคืออาหารฉันยังไม่ย่อยเลยจ้ะ
ของว่าง
ของว่างค่ะ
ข้าวต้ม
ของว่างมันคือข้าวต้ม ซึ่งข้าวต้มไม่เรียกเป็นของว่าง you know ข้าวต้มคือของหนักแบบสุดๆอ่ะ
แล้วทุกคนก็ enjoy eating ลูก
จริง ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปกินข้าวต้มนะคะ
เราต้องไปของหวานกันเถอะ
ใช่ แต่ว่า
เราต้องไปขนมกันเถอะ ตอนนี้นะคะ รับช่วงต่อจากน้องวินวานาถาปุญญธนาธรรมลงนะคะ
เก่งมาก
ตอนนี้นะเราก็กำลังจะแบบ
อาจจะไหวอุ้ย นี่คือข้าวต้ม นะคะ จริงๆก็น่ากินอยู่แต่ว่า
ไม่มีขนม
อ้าว
เราไปนั่งเล่นกันเถอะทุกคน
ไม่เขาจะให้เรากินขนมตอน3 ทุ่มจริงๆเหรอ
แดกข้าวต้ม
อินลากับข้าวต้มของเมมี่
ตอน3 ทุ่ม
ใช่ กินข้าวต้มตอน3 ทุ่มฉันหัวจะปวด เพื่อนกินข้าวต้มกันไหมอ่ะ
กินนิดเดียว
โอเค ฟุกไม่ปรุงได้ไหมเราอยากชิมหนึ่งคำ
สวัสดีครับ
ไม่ปรุงได้ไหม
ได้
อยากชิมหนึ่งคำ
เราจะกินไม่เยอะหรอก
ที่สุดในโลก สวัสดีค่ะ
ง่วง
ไม่อยากไป กินข้าวต้มกันเหรอ พี่เนย วัยรุ่นกินข้าวต้มตอน3 ทุ่มเหรอ
ห้ามถอดแมสนะคะเนี่ยเพราะว่าหน้าไม่สวย
ไม่จ้ะเพราะไม่ได้ทาน
ใช่แล้วมากินแมสรุ่น
วัยรุ่นกินข้าวต้มตอน3 ทุ่มเหรอคะ
เราชื่อนาเดียนะคะอันนี้เล็บเราทำมาใหม่นะ
อ๋ออันนี้วันเล็บนี่นะคะข้าวต้มนะคะ
ไหนอันนี้อ๋ออันนี้คือทาลิปเลยเปิดแมสได้เหรอ
ไม่เอาไปดู
แล้วเธอไม่กินเหรอ
ไม่ค่ะเดี๋ยวย่างซุปเอานี่มาเพื่อน
เออได้ชิมไปเลย
ฉันขอกินก่อน
ไม่
มา ขอก่อนมาตอนเราบอกฟุกก่อนใช่ไหมฟุก
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวคิวเพื่อน
จืด เข้าใจละ เพื่อนอาจจะต้องปรุง รีวิวรสชาติ อะไรปะ
ไม่
ยังไม่ได้เคย จืดปะ คือมันกินได้แต่ว่าต้องใส่แม็กกี้อ่ะเพื่อนชิมมันจืดแต่ว่ามันกินได้เพื่อนต้องไปใส่แม็กกี้ แต่คือเขาไม่แต่ซอสมะเขือเทศ
อ่าโอเคได้
อยากรู้ไงรสชาติ ไม่กินเพื่อที่ให้แบบหลับสนิทไงให้ยิ่งอิ่มยิ่งหลับสนิท
จืดปะ อร่อยแต่ว่าจืด จืดไปนิด
เยี่ยมครับ